สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดสี่ห้า จุด ลดลงไป สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน การเงิน ไอ ซี ที ขนส่ง การแพทย์ และก็กลุ่มอาหาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ CPN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส สี่ ปี หกหก นี้จะเติบโตได้แรงที่สุดรับกับช่วงของไฮซีซั่น แล้วก็คาดว่ารายได้ในปีนี้นั้นจะเติบโตได้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมาจากยอดเช่าที่เพิ่มในส่วนของอสังหาเข้ามาช่วยหนุน ทางด้านของไทยโคโคนัทราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของบอร์ดบริหารนั้นก็ได้มีการอนุมัติงบกว่า สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทในการขยายกำลังการผลิตน้ำมะพร้าว เก้าจุดสอง หมื่นตัน ซึ่งก็คาดว่าจะบันทึกรายได้ได้ในช่วงของไตรมาสที่หนึ่งปี หกเจ็ด นี้ ทางด้านของ เค ซี จี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส สี่ ปี หกหก นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น และก็มีการที่จะมีแผนเดินหน้าที่จะเพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็ได้รับผลบวกมาจากมาตรการฟรีวีซ่า ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนรายได้ในปีนี้ให้เติบโตได้กว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ Rabbit ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้อสังหานั้นจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ขณะที่แรงกดดันจากทางด้านของซิงเกอร์ก็ลดน้อยลงไป ทางด้านของ ที คิว เอ็ม ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นั้นจะเติบโตได้ค่อนข้างแรง ซึ่งก็ได้อานิสงส์มาจากประกันรถที่เป็น อี วี เพิ่มกันขึ้นมา ทางด้านของมีนาทรานสปอร์ต ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเติบโตได้แบบเร่งตัวขึ้น แล้วก็คาดว่ารายได้ในปีนี้ปีนี้นั้นจะเติบโตได้ตามเป้าไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของซิงเกอร์ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส สาม ปี หกหก นี้จะพลิกมามีกำไรได้จากการลดต้นทุนแล้วก็การตั้งสำรองที่ลดลงมา ส่วนทางด้านของ เอส จี ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หก จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ปรับตัวขึ้นได้ตามซิงเกอร์ที่วันนี้ปรับขึ้นมาแรง แล้วก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสสามปีหกหกนี้ก็จะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกราฟราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นได้รับเซนิเมนต์เชิงลบกดดันมาจากการที่โบรกเกอร์ต่างประเทศนั้นได้มีการปรับลดคำแนะนำลงมา แล้วก็ทางด้านของนักลงทุนเองก็มีความกังวลในส่วนของนโยบายภาครัฐเข้ามากดดัน เช่นเดียวกับทางด้านของ บี กริม ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จี พี เอส ซี ติดลบไป สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งสองหุ้นนี้ก็ถูกโบรกเกอร์ต่างประเทศนี้มีการ downgrade คำแนะนำลงมาเป็นขาย ทางด้านของ เอ็ม ที ซี ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สวัสดิ์ติดลบไป สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ติดล้อติดลบไป สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นปรับลดลงจากแรงขายทำกำไร หลังจากเมื่อวานนี้ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาค่อนข้างจะแรง ทางด้านของ เอ เอ วี ราคาหุ้นติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ บี เอ ราคาหุ้นติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ซึ่งก็คาดว่าทางด้านของการท่องเที่ยวนั้นยังคงได้รับ เซนิเมนต์ เชิงลบระยะสั้นเข้ามากดดันต่อเนื่อง ทางด้านของสบายเทคโนโลยี ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนหนึ่งคาดว่าเป็นแรงกดดันมาจากการที่มีโอกาสจะหลุดจากการคำนวณเซ็ตร้อยในรอบครึ่งปีแรกของปีหน้า ส่วนทางด้านของเซเป้ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นปรับลงแรงจากทางด้านของแรงขายทำกำไร หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นั้น ราคาหุ้นก็ปรับตัวกันขึ้นมาค่อนข้างจะมาก และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ